สวัสดีครับ ตอนนี้ Apple ก็ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมกันนั้นก็ปล่อย iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta แรกมาให้อัปเดตกันแบบต่อเนื่องแล้วด้วยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta แรกได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta หนึ่ง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไงบ้าง จะแตกต่างจาก iOS สิบสี่จุดหก ตัวเต็มแค่ไหน เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta หนึ่ง บน iPhone หก เอส Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย และ Multi Core ลดลงเล็กน้อย ไม่ต่างจากเดิมมากครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วก็ลดลงเล็กน้อยเช่นกัน ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta หนึ่ง บน iPhone หก เอส Plus ผลลัพธ์ดีสุดๆ โดยใช้ไปเพียง สามเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบสี่จุดหก ตัวเต็มสูบไปเยอะมาก โดยใช้ไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบสี่จุดห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็มใช้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบสี่จุดห้า ครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta แรกบน iPhone หก เอส Plus นี้ ความเร็วลดลงนิดเดียว แต่แบตเตอรี่ดีกว่าเดิมชัดเจนเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นเวอร์ชันเบต้า อาจจะยังมีการขยับปรับเปลี่ยนได้อีก ตอนนี้ก็รอลุ้นผลการทดสอบ iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สอง กันต่อครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ